สวยงามมากเลย
กินมากกว่า
<laughs> อ้าว ตามป้าดิวเลย ตามป้าดิวเลย
เก่งมากๆเลยนะคะในการแสดงร้องเพลงจากน้องอันนา
โน่นโน่นโน่นค่ะ เอา
การแสดงชุดต่อไป
นี่
จากน้องไนท์วันนี้จะมาโชว์กีตาร์นะคะกับบทเพลงที่เตรียมมาวันนี้บทเพลงคุณคงไปอยู่ดาวพลูโตกับบทเพลงเก็บรักและกันนะคะสองบทเพลงในวันนี้นะคะ
นั่งโต๊ะนั้นไหมน้องดิวจ๋าเนี่ยโต๊ะที่ว่างอ่ะ
นั่งเหรอ
เออ นั่งมา นั่งมา เอาหลานมานั่งกับย่านี่เร็ว นั่งกับย่าเลย สาวสวยมานั่งกับย่าเลย
แพ้แล้ว เราชมเก็บของมาฉันก็เลยแพ้อ่ะ ยาวไม่อยากจะพี่นะเริ่มเนี่ย